จีนเร่งพัฒนาสำรองอาหารด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ ขณะที่ฤดูกาลซื้อธัญพืชช่วงฤดูร้อนกำลังเข้าสู่ช่วงสูงสุด จีนกำลังเร่งความพยายามในการปรับปรุงระบบการจัดเก็บธัญพืช และนำเทคโนโลยีสีเขียวและอัจฉริยะขั้นสูงมาใช้ เพื่อลดการสูญเสียหลังการเก็บเกี่ยวธัญพืชช่วงฤดูร้อน รายงานสำนักงานอาหารและสำรองเชิงยุทธศาสตร์แห่งประเทศจีนแสดงให้เห็นว่า รัฐบาลจีนได้ซื้ออาหารในช่วงฤดูร้อนไปมากกว่า 50 ล้านตัน เพื่อรับมือกับความท้าทายด้านโลจิสติกส์ เช่น การจัดเก็บ การขนส่ง และการจำหน่าย รวมถึงความท้าทายหลังการเก็บเกี่ยว รัฐวิสาหกิจ เช่น China National Grain and Oil Supply and Marketing Corporation ได้ดำเนินการจัดซื้อและขนส่งขนาดใหญ่ในมณฑลที่ผลิตธัญพืชหลัก เช่น หูเป่ย เจียงซู และอานฮุย นอกจากนี้องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ FAO ยังทำงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพวิธีการจัดเก็บอาหาร โดยเน้นที่โซลูชันที่ชาญฉลาด และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยในคลังสินค้าดงกวนแกรนด์รีเซิร์ฟของมณฑลกวางตุ้ง ได้สาธิตเทคโนโลยีการจัดเก็บอาหารสีเขียว แสดงให้เห็นถึงการพึ่งพานวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่เพิ่มมากขึ้นของ FAO เพื่อจัดการกับการสูญเสียอาหารหลังการเก็บเกี่ยว